พี่น้องเห็นไปเก็บไวๆมาแม่นหยังน้อ <laughs> สิมีคนตกใจ อันนี้เป็นไก่พี่น้องอกไก่พันธุ์เด้อ บ่แม่นไก่บ้านดอก อันถ้าพี่เอาไปตากแดดเนาะเฮ็ดเองนี่แหละไปตากแดดซื้อมาน้อยหนึ่งคิดอยาก สิเอามาปิ้งพี่น้องเอ้ย ตากครึ่งแดดดอกบ่ได้แดด เดียวดอกครึ่งแดดตากตอนเที่ยง อันนี้นะเราก็สิมาปิ้งตำบักแตง คือเก่า ยังคือเก่า <laughs> ตำบักแตง มาอยู่ในโหมดตำบักแตงตำบักถั่ว มาเอาไก่ปิ้งกันเนาะเดี๋ยวอันทานเราได้ละ บ่ปิ้งเบิดเด้อหลายปานนี้เสือ คิดอยากได้หลายมือเลยโอ้ยเอาเฮ็ดตากแดด ปิ้งก่อนนะ ถ้าเป็นไก่บ้านแห้งสิเลิศสะเป็นแตนพี่น้อง <laughs> ไก่ภูโอก <laughs> เอามาเฮ็ดแห้งนี่แซ่บได้เด้ นี่ล่ะย่างบ่หมดดอก พอแล้วบ่ พอละพอละ ยอมไม่กินนะ กินหลายแล้วเขาจะว่าคนกินโป้ม <laughs> หอมฉุยเลย ไฟมันแรงพี่ เออ ไฟพี่มันแรง ไฟมันแรงพี่ <laughs> ไฟพี่มันแรงนะน้อง ว่าสิว่า อันนั้นลงหน้าลงหลัง เบิ่งอัน อันนี้หนังมันเด้อพี่น้อง มันหยดติ๊งติ๊งติ๊ง เป็นตาแซ่บบ่วะ ว้า มีแต่แนวอันแซ่บๆมาอ้าง <laughs> โอ้ ไหม้ มาเด้อตำหมกแตง ใส่แป้งนัวน้ำตาลแล้วก็กะปินำ หอม <laughs> กะปิแซ่บ ไปคุยอันบ่ายข้าวเล่น กินเล่น อันตอนยังน้อยไผเคยกินนะ กินอันกะปิกับข้าว บ่าย <laughs> กิน <laughs> คือแต่ตอนน้อยกินจักกะแซ่บเนาะ คนบ้านนอกพี่น้อง มาเราก็สิมา ฟักหมักแตงหมักแตงนี่ล้างแล้วเด้อ แบบนี้เลย ลูกทุ่งลูกทุ่ง มีความเป็นแม่ค้า ว้าหมักแตงก็ได้ ขี้ได้ แตงแก่ ใส่มะเขือเล่น ใส่มะนาว ใส่มะกอก มะเงก <laughs> มะเงกหรือมะกอก อันเดียวกัน เอาลงไป มะนาวนี่ก็ใส่เปียงเดียวพอ เพราะว่ามะกอกก็ส้ม มะเล่นก็ส้ม ใส่ปลาแหลก ใส่น้ำปลาจักหน่อย พอ อู้เป็นตาแซ่บอะ สีสัน น่ารับประทานไหม ว้า ซิมซิมซิม มาได้แล้ว อ้าว มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ตำมักถั่วก็ตำมักแตงอยู่นี่ล่ะ ของมันคู่กัน อืม แล้วกินเฮ็ดกินเอง ไปยากคนอื่นเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> แซ่บพี่น้องไก่ มักเองแซ่บเองปะ บ่มีไผยองก็ยองเอาโลด เพราะว่าเจ้าของกินเองเนาะ อืม โอ้แซ่บ หยุดบ่ได้ อกไก่เนาะมันแล้วนุ่มแซ่บเอาล่ะพี่น้อง มาเด้อฟังลาวฟังไทยต่างประเทศ กินข้าวนำกันไม่ไหวได้หยังกินก็คอมเมนต์มาเด้อจ้ะพี่น้องเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี